นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามอบหมายให้นายสันติ ป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานการแต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติแก่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร และทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร และขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงอาริยดา พุ่มสงวน ณ ระนอง หรือน้องณดา ทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬา 2023 เขตบางขุนเทียนชายทะเลด้วย ซึ่งงานนี้คุณจันทร์ฟองผู้บริหารนิตยสารสไตล์คิดก็ได้นำทีมเยาวชนมากความสามารถเข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยล่ะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริยดา พุ่มสงวน ณ ระนอง ชื่อเล่นชื่อว่าณดาค่ะ อายุ 7 ขวบค่ะ หนูอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลมค่ะ อยู่ชั้นป.2 ค่ะ หนู มีเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับ ทูตเยาวชนการท่องเที่ยว และทูตเยาวชนการกีฬาค่ะ 2023 Tourism World Kids เขตบางขุนเทียนค่ะ หนูภูมิใจ และมีเกียรติอย่างยิ่งค่ะ และหนูมีความสามารถพิเศษ 1. ร้องเพลง 2. บัลเล่ต์ 3. แจ๊ส 4. เต้น 5. เปียโน 6. เดินแบบ 7. ถ่ายแบบค่ะ และผลงานล่าสุดของหนูก็คือ ร้องเพลง รุ่น 7 ขวบค่ะ แนวลูกทุ่งค่ะ หนูได้รางวัลชนะเลิศค่ะ หลังต่อมา แข่งเปียโนระดับประเทศไทยค่ะ หนูได้ เหรียญทองค่ะ ล่าสุดวันที่ 5 ธันวา หนูไปแข่งยิมนาสติกลีลา 8 คนและ 11 คนค่ะ ผลออกมาได้เหรียญเงินค่ะ โดยมีครูแก้วครูใบไม้พี่เมี่ยงสอนค่ะ ฝากติดตามได้ที่ Facebook ณดาอาริยดาได้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ